มา
พันหนึ่งเลย
เอาป่ามานี่ครับมากับรถมากับตำรวจเบิดสาขาเลย เบิดพอจะเลื่อนเลยมาเอาป่าเหมือนกันนี่ ยุก ดื้อดื้อคักดื้อแน่นะ แลนป่านบ่เคยแลน เอาน้ำข้นนี่นะ <laughs> โอ้ น้ำข้นนี่นะลูก เอาเจ้ามากินน้ำก่อน อยู่บนนู่นปะ เดี๋ยวอันผู้ใหญ่บ้าน โอ้ไปเลยครับไปผู้ใหญ่บ้านไปส่งป่ะ ส่งมาเนี่ย <laughs> ส่งมา
เดี๋ยวออกนี่
ครับ กินน้ำเย็นๆ ดำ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 เออไปนี่ขึ้นรถ สั้นระบาดอันนั้น ไปเอากินแล้วไปเดี๋ยวนี้ น้ำข้นนี่ลูกเอาไปตำรวจกินต่อไปเดี๋ยว เอาไปตำรวจกินต่อ <laughs> อะไรเรื่อยๆ กิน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 เออ ถ้าที่จะไม่ให้คนกินก่อนเนาะให้หมากินก่อนเนาะ
มันสิอยู่บ่เนาะ
เอา
อ๋อบ่ ลำโพงลำโพง เดี๋ยวเอาสองตัว
นั่ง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 
มาไม่จังนั่งพี่ มานั่งพี่
สู้อีเนาะ กูรอมาแบ่ง ย่ามมานั่งรถเก๋งย่ามกลับมานั่งซาเล้ง พับเพียบไว้ ไป มาอยู่ไว้นี่ เอาเมืองดีๆมาอยู่เอาไปเลยครับนั่น ครับไปส่งนะครับ เลี้ยงหมายากผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้อง กูรอมาแบ่ง เออ เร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  พญาปึกมาแล้ว มองกล้องหน่อยลูก กูรอมาแบงแบงกูรอมาแบง เอามาแบง ตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้วนะครับ ข้าวเจ้ากำลังมานะครับเราจะมาดูกันว่ายายเห็นข้าวเจ้านะครับออกไปบ้านแล้วกลับมาสภาพแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ แม่ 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 มานี่ มาเบิ่งอันนี้ มานี่เอออีสานมึงดีแล้วว่าไป มานี่มานี่มาเบิ่งลูกเจ้ามาผู้ใหญ่บ้านมาส่งอันนี้ ตำรวจทหารเต็มเลย เขาว่าหันอยู่สานะตำรวจเต็มเลย เจ้าป่ามาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านมาส่งเลยเร็วเร็วเร็ว เบิ่งลูกเจ้าพญาปึกอ่ะ เอา คือบอกหมาไปส่งบ้าน บอกเอาไปส่งบ้าน โอ้หนีมาเล่นน้ำเนาะ โอ้มึงอยู่เนาะ ไอ้ตุ๊กยาแม่นบ่ ว่าอยู่จะให้ไปเบิ่ง กลับบ้านมึงมาต้องแวะบัดนี้ แน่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  มาเลยแม่เอาไปล้างตัวอยู่ว่าอยู่สระว่างั้นน่ะ
จ้าเด้
สระทีเฮา ไปลงมาหายายเร็ว มาหายายเร็วมาหายายเร็ว หายายเร็ว
แม่เนี่ยเอาอีถวยไปน้ำบ่
บักเก้งนะบอกให้เอามันไปนะแม่งบอกว่าบ่เอามันไปดอก
เอาอีถวยไปน้ำ
บักเก้งนะบักเก้งผู้เดียว ยายจะตันโดนไหมล่ะ เคลียร์นะยายเคลียร์คอยนะยาย
ไปเลย ไปเลยไปเฮ็ดอีหยังมา ไปเลย ไปทำอะไรมา
บ่ได้เฮ็ดได้ยาย
เอ๊ะมัน
เสือมันก็เฮียแม่มันเอาเสือไปทิม
ทำอะไรมา
ทั้งคู่เลย โอ้ยเมื่อย ตีมันเลยยายตีมันเลยยาย
นี่ยังกูสิให้คนเดียวอีสาน
บักเก้งบอกเอาไปบักเก้ง
อยู่ตรงนี้
ยาย
ลุก
เกือบอีก็อยู่ฝุ่นอยู่
ยายยายเอาน้ำมาได้ยายเด้อ
ขึ้น
ลูกบ่ขึ้นยายหนักท้อง
เกือบ ยี่ห้อของอยู่ฝุ่นโทรศัพท์อยู่ฝุ่นมัดเลย
ตุ๊กเอาน้ำไม่ได้ตุ๊ก
เฮ็ดจังไดกับมัน
ฮะ
จัดการเลย
กูจ้างไป จ้างไป
จ้างมันก็ต้องหลาย
เพิ่นแล้ว เท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
หลาย
จ้างอาบน้ำมาตัวเท่าไหร่
หลายนั่นล่ะจนกว่าสิแล้วสงกรานต์
เอาลองมันออก จักบาทจักบาทครับค่าจ้างแล้ว
ว้า
อ๋อ
เป็นเรื่องนี้ที่อีหลีว่ะ
ยาย อาบน้ำมันนะยาย ไป
จะไป
เสือมัน
นี่ว่าท่านเรียนสงกรานต์อยู่
เออ กูมุนมาแบงฮ่าอยากนั่น กูมุนมาแบง เอาตัวก็สวย ไอ้กูมุนมาแบง มุนมาแบง ยายบ่รับผิดชอบสุละ ยายไปแล้ว ยายถิ่มสูเลย บ้านเละเลย มึงจะเข้าบ้านมันบ่ สู้เข้าบ้านบ่ได้แล้วสู้ถึกแบนแล้ว ไปแลนแดดร้อนๆนะฮู้ป่ะครับผมไปแลนแล้วผมไม่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยแบบนี้เลยรู้ไหมว่าเขาใช้ครีมอะไรเขาใช้ครีมอะไรเขาใช้ครีมอะไรครีมมาซิครีมมาซิ
ทำงานเป็นทีมอีกเนาะโอ้
นี่ ผมใช้ตัวนี้ครับ Level Up เป็นครีม กันแดดนะครับผมแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ทาสีนี้ไปเนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็นครีม กันแดด SPF 50 บวกบวกบวกเลยครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็บำรุงผิวขาวด้วยนอกจากจะกันแดดแล้วยังบำรุงผิวขาวอีกไปวิ่งเมื่อกี้พาไอ้ข้าวเจ้าไปข้างนอกก็คือแบบ สดชื่นครับผมไม่ต้องกลัวแดดเลย ปื้มใส่แดดโลดใครที่มีปัญหาเรื่องแบบว่ากลัวแสงแดดแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับลองใช้ Level Up ดูนะครับจะทำให้ผิวคุณขาวขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นแล้วก็ที่สำคัญหอมนะครับผมแล้วก็กันแดดไม่ต้องกลัวผิวเสียนะครับผมออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยนอกจากคุณจะได้ผิวสวยแล้วผิวไม่เสียแล้วคุณจะมีกลิ่นกายที่หอมฝุ่นเบิ้งนี่ว่าวอะไรกันเฮ็ดเจ๊แล้วเนี่ยเอามาท่าเนี่ยเดี๋ยวไม่เข้าโฆษณาเนี่ยกับมาท่า สนใจนะครับผม add ไลน์ตรงนี้ครับเนี่ยซี่มาตรงนี้เนี่ย add ไลน์เนี่ย ซี่นี่ตรงนี้นะครับ add เลยครับ มี add ข้างหน้าด้วยนะครับอ่ะ เอาซี่ก้อนมันจะเฮีย เห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ย
กูเลือดตนแม่
ชี้ไว้ชี้ไว้ add ยังครับ
มันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ชี้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ ถามมึงแหม
เอาครับ ถามมาเขาเจ้าถามมาเขาเจ้าเขาเจ้ามันหู
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรอ่ะตอบดิ
แต่เอาตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้ลดราคาจาก390เหลือ330ซื้อ2แถม1ได้พี่น้องเด้อ
ชงฟรีพ่อ
ส่งฟรีน้ำพี่น้อง ไปกูแดง
อีหลีเปล่าเจ้า
กูรอป้าแบง
อู้หน้าตอนน่ารักจังเลยอ่ะ
เนี่ยพาไปเรียนเบิดมือน่ะซื้อซอยพ่อแน่ช่วงนี้พ่อช็อตหาเงินมาเลี้ยงเนี่ยเร็วๆพี่น้องซื้อบ่ add ไลน์เด้อพี่น้อง
เอาไล่ไล่เอาไล่ไหมเอาไล่ไหมไม่เอาไล่ไหมเอาไล่ขึ้นมาไหม เขียว ไปไปไปไล่แล้วถ้าคลิปกันแดดเรามึงพามาเอาไปอีกรอบนึงไป
อย่าลืมนะครับเนี่ยคุณจะได้กล่องนี้เลยพรีเมียมมากๆเลย เช้า
หอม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 ไม่ลิอันนี้ก็แห้งหอม
คิดตะกอนแขนกู ปล่อยมันลูกปล่อยมันละปล่อย
ถ้าผสม
โอ้
ว้าย
ชอบกูชอบถ้าผสมเอากินนี่กับกินนี่
ปล่อยอันเสียให้มันติดแม่ปล่อย
มันผสม
เบิร์ด
เอาอันปิดประตู
เบิร์ด
อันนี้หมดแล้วครับอันนี้ผมใช้เองหมดมันมิกกันได้นะครับอย่าลืมนะครับ
แม่ให้มันติดตะกอนกันมันเปียกหมด
สั่งแล้วนะครับนี่หอมจริงไม่จริงกัน
หอม ไปไปไปทาคลิปกันแดดแล้วออกมาข้างนอกมาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
พอแล้วไม่ใช่
ออกมาข้างนอกมาดูอะไรนี่ มาดูอะไร